พูดนะ ป๊าด พี่น้องเพิ่นมาแต่คนแรกเดี๋ยว บ่ได้เกี่ยวนำพอแล้วเดี๋ยวสัมภาษณ์ เอาบ่ย้านมันปลิวอ่ะ
เดี๋ยวเขากำลัง
เอาหม้องใดเอาหม้องหน้าเวทีเลยบ่นี่
เอาหน้า
บ่น่าหลายดอก
มันหน้าหลายแล้วจ้ะ
เดี๋ยวมันเหงียนเบิ่ง
เอาสมมุติว่าเวทีอยู่หม้องนี้เห็นบ่
ฮะแม่นบ่
สมมุติ
โอ้ยเจ้าจะว่าสั่นไหมเว้ย
บ่สมมุติว่าเวทีอยู่หม้องนี้เอาขนาดนี้แม่นบ่
บ่ไกลขนาดนั้นเอาไว้ให้เขาเต้นนำ
อ๋อเอาเขาเต้น
จ้ะเขายืนเต้นเขาก็บ่เห็นอีก
เออเขายืนบังเขาเอาห่างๆแน่
น่าเจ้าว่าการเราอยากให้ข่อยเนี่ย กะว่าเวทีเจ้าอยู่ช่วงไหน
บ่รู้คือกันเด้ว่าเขาจะตั้งหม้องใด
มาฮอดหม่องใดกะว่าบ่บัดนี้มาฮอดพี่บ่หน้ารถบ่
หาฮอดหน้ารถ
เวทีน่ะกะว่ามันยืนมา
หน้าเวทีฮอดนี่มั้ง
ต้องไปพูด
ปีที่แล้วมันอยู่ไสคือ
อยู่นี่เลยจ้ะปีที่แล้วอยู่ตรงนี้
ไปยังว่า
บ่ว่าปีที่แล้วอันหน้ามันฮอดไสยังบ่รู้อยู่เด้
ปีที่แล้วบ่ค่อยก็ปูอยู่ช่วง
เขาอยู่ช่วงกลางลำโพงอยู่ตรงนี้ค่ะ
กลางนี่ล่ะบ่ค่อยปีที่แล้วอ่ะ
เออนั่นแหละ
กลางข้างหน้า
บ่มีหยังดอกให้ตัวเล็กนั่งเฝ้าไว้
โอ้ย หลังไปยังไง
เนาะบ่ต้องกลับบ้านนั่งเฝ้าเบิ่งสาดเหี่ย
หลังไปยังไงอยู่ นั่งยับ
เขาถอยหลังอีกบ่สั่น
ยับมาอีกยังเจ้าอยู่กลางเจ้ายังบ่ฮู้เลยว่าเจ้าอยู่หม่องใดอ่ะ
เออเอาไว้ก่อนนี่นะผมบ่แม่นคนกลาง
เจ้าเคยเรียนให้ข่อยหน่อยเด้อ
เดี๋ยวก็จะเลื่อนให้ดอกแต่หามันเต็มก่อน
จ้ะ นั่นเด้เจ้าเรียนบ่คันเวทีเพิ่นมาใกล้เจ้าเรียนขยับให้ข่อยหน่อยเด้อ
เออเขาถามว่าจะตั้งไกลบ่ไกล
เบิ่งศาสตร์ข่อยนะ
บ่ไกลปานใดดอกจ้ะ
อ๋อสมมุติว่าปลายเวทีเนาะสมมุติว่าปลายเวทีอยู่หม้องนี้เห็นบ่
บ่ได้ดอก
จ้ะ
อันนี้ก็พอดีแล้วมั้งคนย่างแถวนี้
โอ้บังเลย
ต้องถอยอีกหน่อยนึง
ต้องถอย
อ๋อโอเคเอาเดี๋ยวจะเบิ่งให้
จ้ะต้องถอยอีกจ้ะมันติดข้าวโพด
ยังบ่ฮู้ว่าเป็น ผมยังบ่รู้เลยเขาจะตั้งหม้องใดเขายังบ่มาร์กไว้ตั้งไว้ตั้งเวทีต้องรอ
มันให้มา
ไอ้ทีมเวทีเขาตั้ง
โอ้ยให้ใกล้แฮงหลาย
แต่ว่าเจ้าก็เฮ็ดอันไว้หลาย
<laughs> มักเนาะเจ้าก็ได้เนาะ
ย่านบ่ได้นั่ง
บ่มักก็ติดตามมาเด้อ
มา อย่าไปนั่ง เดี๋ยวมาตอนแรกนี่เต้นบ่เหนียว
โอ้ย
มาคนแรกต้องเต้นเด้ เดี๋ยวมาถ่าย
เต้นโอ้นี่เต้นเอวดีเนาะล่ะเดี๋ยวเต้นอยู่บ่เด้อเดี๋ยวนางยังมาเต้นให้เบิ่งก่อนจ้ะ นางลูกโชว์ให้เบิ่ง
ตามมาแต่กรุงเทพ
เดี๋ยวหลายคน มีแต่ซิ่งๆล่ะมื้อแลงน่ะไปเบิ่ง
เดี๋ยวผมจะมานั่งนี่คนแรกมึงไทย คนแรกเลยนี่
คนแรก
คนแรก คนแรกอีหลีเด้เวทียังบ่ได้ตั้งอยู่ เดี๋ยวจะเบิ่งให้เด้อครับเพราะว่า
มักแฮงบ่จะว่า นี่เขาเรียกว่า เป็นพันธุ์แท้ตัวน่ะ
แฟนพันธุ์แท้อีหลีแท้คักแหละ
อีหลีเด้อแท้คักๆเลยตัวเนี่ยฮ้อนบ่ได้ก็บุกแดดมาน่ะ
มาแต่ก่อนหมู่เลยนะ มาแต่คนแรก
มาแต่คนแรกเลย
จักโมงเลยนี่แหม
จักโมงแล้วนาง
นี่เท่าไหร่ล่ะ
สุดยอดสุดยอด
บ่ายโมงจ้ะ
บ่ายโมง
บ่ายโมง40
เวทียังบ่ไปไสเวทียังบ่ได้ตั้งว่ามันตั้งหม้องใดแต่ว่าเพิ่นก็นำก่อนหมู่เลย
อุ้ย
เดี๋ยวจะเบิ่งให้ดอก
เจ้าถ้าลองให้เจ้ามาพี่เด้อ
สมมุติว่าเวทีอยู่ปลายนี่เนาะให้ขยับมาตรงตีนนั่นบ่
จ้าเจ้าเอามาพี่ให้ฉันเด้อ
จ้า
โอเค
อย่าลืมนะ
เดี๋ยวจะเบิ่งให้ครับ
ข่อยยังเบิ่งเจ้าไว้เด้อข่อยยังเบิ่งเห็นเจ้าไลฟ์สดอยู่
ครับ
แม่น
เบอร์ FC ผมตัวจริงเลยนี่
ประจำอยู่โอ้เจ้าเบิ่งข่อยบ่ได้หลับได้นอนข่อยเบิ่ง
ฮะ FC ผมตัวจริงเลยนี่
เจ้าเนาะ เจ้าว่าเบิ่ง
ฮู้เขาว่าเบิ่งผมไลฟ์สดนี่ ตัวจริงเลยแหละ
โอ้ยเจ้าอะไร
แต่ว่าคนไลฟ์สดคนเบิ่งคลิปอะบ่หลายเด้แต่ไลฟ์สดอะเบิ่งคนหลายเด้
คลิปอะไรคอยเบิ่ง6 ทุ่มข่อยนอนทุกมื้อทุกมื้อเด้อ
จ้า เดี๋ยวเบิ่งให้เนาะครับผม
อย่าลืมเด้อเบิ่งให้ฉันเด้อ
ครับครับได้ครับ
ใกล้จะกระตุ้นให้พ่อเห็นนี่เด้อ
ได้ครับได้
เอาสาดมาอีกสองผืน
จ้าจ้าเอามาฝากมาเอาเด้อ ครับผม เอาพี่น้องเราไปจะเบิ่งสาดให้เพิ่นครับ เดี๋ยวจะเบิ่งให้เพิ่น <coughs> นี่ส่วนพ่อไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ เฮ็ดหยังนั่นน่ะ ฮะ เฮ็ดหยัง กินข้าว ปาดย่างกลับมาน้ำแข็งเบิดกี่เครื่องแก้ว สงสัยหิวจัด
โอ้บ่หิวจัด
ไปพาไปกินก๋วยเตี๋ยวไป
กินใส่อีก
นี่เลย ไป
เดี๋ยวกินบ่ได้มันฮ้อน
ไปกินก๋วยเตี๋ยวไปเดี๋ยวเลี้ยง
มันฮ้อนอยู่
ไปไปไป15 บาทนึงเลี้ยงได้อยู่15 บาท
จังไปกิน
ข้อยก็เลี้ยงได้
งบห้ามเกิน2ถ้วย <laughs> ที่เหลือใช้
มันฮ้อนมันฮ้อน
มันฮ้อนเดี๋ยวอยากไปทางไหนแต่บ่อยากย่างได้เลย
โอ้
มีก๋วยเตี๋ยวเย็นกินอยู่เลยสิกินอยู่
โอ้ยหลายก๋วยเตี๋ยวเย็นวันนี้นะ เขาใส่น้ำแข็งเขาก็บอกโอ้ย
แล้วพ่อนี่เวทีจะตั้งฮอดไสนี่ไหม
จังหวะ
ฮะ
ฮ้อนนี่แหละ
นี่ฮอดหน้ารถนี่บ่
บ่
ผมก็ปูสาดเลย ไปหากินก๋วยเตี๋ยวไป ลุกลุกลุก
มาส่วนมันฮ้อนอยู่เว้ย
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวเย็นสิกินอยู่ก๋วยเตี๋ยวฮ้อนบ่กิน
ฮ้อน
กลับมาเบิ่งน้ำแข็งหายไปเครื่องแก้วแล้ว เออ
ซ้อมมึงได้ใจ <laughs> ฮ้อนไร
พอมันดีใจได้มาแต่ตีมาออกมาก่อนหมู่แต่มาฮอดที่หลังหมู่เด้
เออ
แต่ว่าสบายกูละ ได้เล่นไกลเด้เปล่าดอก มันออกตั้งแต่เด็กโพด <laughs> ถ้าออกประมาณตั้งตี 5แม่นบ่จะมาฮอดพี่เที่ยงก็ได้นอนยาวหลายเด้ มานอนนี่มันนอนบ่ได้บัดฮ้อนบ่มีหม้องอยู่ <laughs> อยากกอดน้ำแข็งนอนหมดแล้วเลย <laughs> เบิดแล้ว
คันมันไปวัดก็สิบ่ได้นอนบัดนี้เสียงดังบัดนี้
บ่นอนได้อยู่พ่อพระเทศน์
เออ
เมื่อกี้ไปเบิ่งอันไปอันบูธอิงออนเนาะไปอันเว้าเรื่องบูธอิงออนให้ หลวงพ่อฮอจักธนดลนี่โอ้ยบ่ธรรมดาปีที่แล้วบ่ฮู้จักเลยพ่อ
เออ
มาปีที่แล้วบ่ฮู้จัก มาปีนี้ฮู้จักเลย หลวงพ่อ
ไปสู่
ตายแล้วบ่กล้าย่างไปวัดเด้บัดนี้ เอ้ย คนดังเด้นี่ คนดังไฟ
โอ้ย
<laughs> พ่อ พ่อ เฮ็ดหยัง
นอนกอดน้ำ
พ่อ พ่อ มันแม่นอยู่บ่ เฮ็ดหยังเนี่ย เออ เดี๋ยวผมไปซื้อน้ำแข็ง กระสอบน้ำแข็งให้บ่เอา อยู่นอนกอด
นอนกอดสอบน้ำแข็งเลย
<laughs> เอ้ย
สอบจักบาทเฮ้ย
เออ
ติด เอามาสะติดนอนเอา
เอา 40 บาท
มันก็โพด
อุ้ย ขนาดเพิ่นมีผ้ายางเนี่ยนี่ ยังเอาบ่อยู่
อะไรแห่งตัวการมัน
แม่น ว่าจะมาชวนไปกินก๋วยเตี๋ยวซั่น โอ้ย เบิ่งว่า
ไปถามเขาว่ามีก๋วยเตี๋ยวเย็นบ่ ไปถามเขาว่ามีก๋วยเตี๋ยวเย็น
ไปไปไป กินก๋วยเตี๋ยว ชวนพ่อไปกินก๋วยเตี๋ยว ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย ปลาดุกตัวหนึ่งละ
ยิงปลาดุกตั้งเมื่อคืนนี้เด็กน้อยเอาให้ มื้อเด็กน้อยมันขึ้นลังมันเอาไว้ให้ มันว่ามีแนวกินบ่ เอาไปกินได้บ่นะ
พี่น้องมีหยังหลายครับ
คร้านย่างตากแดด
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ ฮ้อนคักหลาย ฮ้อนแน่ครับ ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์